สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บสดแช่แข็งไว้ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เอาออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้อง วันนี้เราจะทำเห็ดชุบแป้งทอด นะคะ เป็นแป้งทอดกรอบค่ะของ UFM แล้วก็แป้งโกกินะคะ เราจะชุบเกล็ดขนมปังทอดด้วยนะคะ ตามด้วยนักเก็ตไก่ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันจ้ะ หอมจะทอดนักเก็ตไก่ก่อนนะคะ อันนี้เป็น น้ำมันรับหรือว่าดอกน้ำมันดอกเหลืองๆที่เราถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนะ ตอนนี้ก็ทอดเหลืองแล้วก็กรอบแล้วนะคะ สุกแล้วจ้า เดี๋ยว เอาออกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันลงในกระทะเดิมนะคะ เพื่อที่จะทอดเห็ดต่อจ้ะ กรอบๆหอมๆเหลืองๆเลยนะคะ เติมน้ำมันลงไปเลย ในระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อน เพื่อจะทอดเห็ด เดี๋ยวเรามาผสมแป้งก่อนจ้ะ แป้งกุกิค่ะ อันนี้ก็ แป้งทอดกรอบ UFM นะคะ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าเรามีอยู่2ยี่ห้อ เราเปิดไว้แล้วค่ะ อีกหน่อยอีกหน่อย เห็ดเราดอกใหญ่ ใส่ไข่ไป2ฟอง ใส่รสดีค่ะ พริกไทยนะคะ สวัสดิ์เพชรผาพริกไทยดำ ตีไข่สักนิดนึง ทีนี้เราจะใส่น้ำเย็นนะคะ เย็นเจี๊ยบๆเลยนะ ก็จะกรอบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็ดที่เราเอาออกจากช่องฟิตมันก็จะเย็น ความเย็นแล้วนำมาทอดมันจะกรอบมากนะคะ กะเอานะคะ กะดูค่ะ ไม่ให้มันใสมาก ใสมากเดี๋ยวมันก็ไม่ติดเห็ดนะคะ แกนไปมันก็เป็นก้อนเนาะ มันคำนวณได้จ้ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ขอผสมก่อน เติมอีกนิดนึงจ้ะ ใช้ได้แล้วนะคะ จริงๆแป้งทอดกรอบเนี่ยเขาก็จะปรุงรสมาบ้างแล้วนะคะ เราก็เติมเอานิดๆหน่อยๆจ้ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มอีก ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาเห็ดมาลงดูนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เห็ดเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ ดูค่ะ คือเราจะต้อง รีบเอาเข้ามาชุบแป้งไว้นะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดสดค่ะ เราจะไม่วางเอาไว้ด้านนอกนานนะ เพราะว่า น้ำแข็งละลายแล้วนี่เป็นดอกอยู่เลย Nugget är färdigt, älskling.
Ja.
Smaka eller vänta?
Vänta.
โอเค ถามว่าที่รักนักเก็ตเสร็จแล้วนะ คุณจะทานก่อนไหมชิมก่อนไหมเขาบอก vänta คือรอเห็ดจ้ะ ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ รอให้น้ำมันเขาเดือดเขาร้อนนะคะ เป็นเมนูที่โทเบชอบมากจ้ะ เก็บเห็ดสดแช่แข็งไว้ก็เพราะว่าพ่อลูกเขาชอบนะคะ ทอดแล้วเราก็นำมาซับกระดาษขาวเอาไว้นะคะ ก่อนที่จะจัดจานจ้ะเพื่อซับน้ำมันนะคะ แอบชิมกรอบมากอร่อยจ้ะ นักเก็ตไก่กรอบๆหอมๆจัดจานแล้ว เห็ดผึ้งหวานชุบแป้งทอด สุกแล้วจ้า จัดผักใส่จานจ้า อันนี้คือโรมันสลัดนะคะ สลัดมิกค่ะ ผักฝรั่งรวมๆนะคะ ผักชีไทยค่ะ โหระพาค่ะ พริกนะคะ เป็นสีสันหน่อยจ้า ผักได้แล้วนะคะ ส่วนน้ำจิ้ม คุณแรมโบ้จะทานกับน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ ก็คล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่นั่นแหละ ส่วนผักกาดหอมจะทานกับซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มไก่จ้ะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะนั่นแหละ นี่คือของผักกาดหอมนะคะ ส่วนของคุณแรมโบ้แกไม่เทใส่ถ้วยนะ แกจะเทจากขวดใส่จานจ้ะ ก็เอาออกมาไม่มาก เวลาเราจะทานเมื่อไหร่เราก็ออกมาจากตู้เย็นจ้ะ สมเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า จานนี้ของคุณแรมโบ้จ้ะ แกก็จะราดไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาอาหารไปให้คุณแรมโบ้น้ำทีวีก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามานั่งทานไปพร้อมๆกันจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานของทอดด้วยกัน คุณแรมโบ้กำลังทานอยู่ด้านหน้าจ้ะ แกทานไปนานละกว่าหอมจะมาจัดอยู่ อร่อย น้ำจิ้มสุดยอดเลยจ้ะ อันรู้ไหม
Mm. Oh. Im, tack så mycket.
อิ่มอิ่ม อิ่มอิ่ม
Mm. Im, im.
อืม
Tack så mycket.
ครับครับ อืม
Åh.
อิ่มอิ่ม
Kan knappt gå.
ฮะ
Mätt.
แมท
Knappt gå.
อิ่ม
Im, im.
อืม
Tack så mycket.
วอส
Kap, kom, kap.
วอสกูดไม่เป็นไรจ้า
Supergott.
อืม ค่ะ
Yummy, yummy.
ขอบคุณค่ะ ซุปเปอร์ก็อต แกบอกว่าซุปเปอร์แบบอร่อยสุดแบบ
อร่อยมาก
อร่อยซุปเปอร์อร่อย
ๆ Super อร่อย
ซุปเปอร์อร่อย กรอบ เนื้อเห็ดผึ้งหวานจ้ะ น้ำชาอ่อนๆและน้ำชาอุ่นๆจ้ะ อร่อยแท้ เห็ดผึ้งหวาน ฉีกออกเป็น เส้นๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก หวานสมชื่อจ้ะ หอมเคี้ยวระวังฟันจ้ะ คนปวดฟันนะไม่สมควรจะ จัดอาหารรีวิวนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรมาฝากจ้ะพี่น้องพอได้คลาย เหงาคลายเครียดคลายเหงา อากาศมันหนาววันนี้มืดทั้งวันเลยจ้ะ ผักกาดหอมนอนจน ตาจะบวม <laughs> กระเซาะกระเซิงทั้งวันนะจ๊ะ เพราะว่าคุณแรมโบ้ไปเข้าโรงยิมนะคะ อยู่บ้านกับขี้เหร่ ผักฝรั่งก็มีรสหอมจ้ะ มีรสแบบหอมๆ กรอบ ครัวไทยเล็กๆในบ้านก็แคบจ้ะ จัดกล้องก็ได้แต่กล้องหน้าภาพมันก็ไม่ค่อยชัดนะคะ วันนี้เอามาครึ่งหัว <laughs> หัวบนฟูฟูจ้ะ อันไหนดี นักเก็ตนักเก็ต ติดหนังจ้ะซีรีส์ โบ เส้นใหญ่ของเห็ด หวานมากเลยอ่ะ หอมอร่อยจัง ทีนี้ก็เพิ่งเอามาทอดนี่แหละ ไม่เอาช้อนอันนี้ลงเพราะว่าถ้าเราทานไม่หมดมันจะเสียจ้ะ พริกมันแพง ก็ตำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ สำหรับ พริกซีฟู้ดจ้ะ เห็ดผึ้งหวานอย่างกับเนื้อไก่ล่ะ ขอเห็ดอีกดอกแล้วกันจ้ะเผื่อพี่เผื่อน้องนะคะ ไปเก็บด้วยกันแต่มานั่งทานคนเดียว อร่อยมาก หวานเห็ดจ้ะ ข้าวขายไม่ออกเลย เพลินแล้วทีนี้ ตอนแรกหอมว่าจะเอา ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานที่ทำแช่แข็งไว้มาทอด เพราะว่าวันนี้คุณแรมโบ้ซื้อขิงดองมาให้ด้วยจ้ะ ซื้อไข่ซื้อขิงดองเข้ามาให้ แกเข้าไปซื้อ อาหารให้กับขี้เหร่ ไปโรงยิมแล้วก็เลยไปตลาด หอมบอกว่า อยากจะทานของทอดๆ <laughs> แกเลยถามว่า พอมีเวลาทอดนักเก็ตไก่ให้ไหม <laughs> หอมก็เลยเพราะมันใช้น้ำมันอันเดียวได้ก็เลย <laughs> ทอดเห็ดซะเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าทอดไส้กรอกอีสานมันใช้น้ำมันครั้งเดียวไง ใช้แล้วทิ้ง อันนี้มันใช้น้ำมันด้วยกันได้จ้ะ <coughs> หวานจ้วยๆเลย สมกับเป็นเห็ดผึ้งหวานจริง ขายาวอย่างนี้ ฉีกออกเป็นเหมือนเนื้อไก่เลยจ้ะ ข้าวไข่ไม่ออกเลยจ้ะ ทานเห็ดแล้วก็เพลินเลย แป้งกรอบ ทานของทอดกับเผ็ดๆมันแก้เลี่ยนได้จ้ะ อร่อยมากมาย ใช้ฟันหน้าเป็นหลัก อืม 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 อร่อย จุ่มน้ำชาจ้ะ โอ้ชื่นใจ อุ่นๆลงไปถึงลำไส้ไม่ร้อนนะ อุ่นๆ มีความหอมชาขิง แล้วก็ ส้มจ้ะผสมกัน ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็ได้มาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนไปพร้อมๆกันนะคะ ได้มีเมนูเด็ดก็คือเห็ดผึ้งหวานที่พี่น้องเดินเข้าป่าไปเก็บพร้อมๆกันในช่วงฤดูร้อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ